ได้วิดีโอคอลถามแจ็คราชาไฮเดอร์หรือว่าบังแจ็คที่เรารู้กันดีตอนนี้ดังมากเลยทีเดียวอยู่ในคดีคุณแตงโมนะคะซึ่งเจ้าตัวก็โชว์โทรศัพท์คุณแตงโมให้เห็นด้วยและยอมรับว่าตอนนี้เขาสงสารแม่แตงโมมากยืนยันว่าแม่ทำอะไรกับมือถือไม่เป็นเลยไม่รู้รหัสด้วยซ้ำและระบุว่าไม่ได้โอนเงินให้กับแม่ตามที่เป็นข่าวอาสาเพียงแต่เป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอยากช่วยกันบางแจ็คบอกว่าแม่แตงโมเป็นคนน่าสงสารมากลูกเสียทั้งคนทนายก็ไม่เข้าข้างเขาก็เลยเห็นใจทนายเดชาทำตัวเสมือนเป็นทนายของผู้ต้องหาไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของบางแจ็คค่ะ
ผมไม่เข้าลึกๆนะแต่ว่าผมบอกสั้นๆว่ามันเรื่องที่กติกพูดว่าไม่มีการรับงานอะไรเนี่ยมันไม่ได้เป็นความจริงนะ
อืม
หนึ่งสองหลังจากที่เราได้ดูเราให้เปิดกล้องวิดีโอคอลกับคุณแม่ให้คุณแม่ดู หลังจากนั้นเราอ่ะบอกให้คุณแม่เนี่ยปลดทนายเดชาเลย
อืม
คุณแม่ก็เป็นคนที่ตัดสินใจด้วยถูกต้องคุณแม่บอกว่า คุณแม่ไม่เห็นด้วยเพราะว่าทนายเดชาไม่เข้าข้างคุณแม่ ไปกันคนละทางคุณแม่ก็ไม่อยาก เอาทนายคนนี้
ครับคือคลิปเสียงนี้เป็นคลิปที่มีภาพด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับผม
คือเป็นคลิปที่คุณแตงโมกำลังพูดบรรยายขอวิงวอนขอความเห็นใจอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ประมาณนั้น
คุณแตงโมพูดกับใครครับ
ว่าปล่อยกูไปเถอะ พูดกับคนที่กำลังจะอยู่ในห้องกับเขาอยู่
คนที่อยู่ในห้องคือผู้ชาย3คนที่อยู่บนเรือหรือเปล่าหรือว่า
ใช่ ไม่ได้เกี่ยวกับ3คนบนเรือนะ
เป็นอีกคนหนึ่งถูกต้องไหมครับ
ครับ
เป็นคนที่อยู่ในข่าวก่อนหน้านี้ไหมครับ
เอาเป็นว่า ก็เคย มีส่วนเกี่ยวข้อง
คือผู้ชายคนนี้ที่คุณแตงโมพยายามที่จะร้องขอชีวิตก็คือเคยมีข่าวอยู่ในคดีนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับผม
แล้วด้วยสาเหตุอะไรทำให้คุณแตงโมได้ ออกมาจากห้องนั้นได้ครับ
ก็เรายังไม่รู้ตรงนี้เราต้องกู้ข้อมูลกลับคืนมาก่อนนะ ผมไม่เข้าลึกๆนะแต่ว่า
คือบังแจ็คบอกว่ามีหลายอย่างในคดีนี้ผิดปกติแล้วเขาเจอคลิปคุณแตงโมกำลังร้องขอชีวิตจากชายนิรนามซึ่งไม่ใช่ผู้ชาย3คนบนเรือแต่เป็นผู้ชายที่เคยปรากฏตามข่าวในคดีแล้วบางแจ็คบอกว่าเตรียมกลับประเทศไทยเพื่อมาทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมแม้จะถูกจับติดคุกก็ตามทีนะคะส่วนจะกลับวันไหนยังไม่เปิดเผยส่วนกรณีที่ถูกตราหน้าว่าเป็นมิจฉาชีพหลายคนไม่เชื่อถือและเป็นคนหนีหมายจับบางแจ็คบอกว่าไม่สนใจเพราะสุดท้ายเขามีเจตนาดีจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมอันนี้บางแจ็คนะคะให้สัมภาษณ์กับทางทีมข่าว TOPNEWS ของเรา ไปดูข่าวต่างประเทศกันบ้างค่ะที่ทางการของภูมิภาคลูฮันส์ในภาคตะวันออกของยูเครนมีรายงานว่ารัสเซียโจมตีอย่างหนักในเขตระหว่างเมืองลีซีซันกับเมืองซีวีโรโดเนสซึ่งอยู่ทางตะวันออกสุดเลยของเขตลูฮันส์และเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของทหารยูเครนในภูมิภาคดอนบาสของยูเครนหลังพยายามตีวงล้อมตลอดหลายวันนะคะประชาชนเสียชีวิตมากกว่า150 คนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมทำสุสานหมู่เพื่อฝังศพตามธรรมเนียมทหารรัสเซียกลุ่มหนึ่งรวมตัวอยู่บนทุ่งหญ้าในเมืองสวิตโลดาสของภูมิภาคโดเนสทางตะวันออกของยูเครนซึ่งเต็มไปด้วยร่องรอยการต่อสู้ด้วยปืนใหญ่ค่ะส่วนทางด้านของโอเล็กซี่ อเรสโทวิชซึ่งเป็นที่ปรึกษาของเชเลนสกี้ยอมรับว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ทหารยูเครนในพื้นที่จะเป็นฝ่ายสูญเสียอย่างหนักเนื่องจากรัสเซียจู่โจมรอบทิศทางเนี่ยนะคะส่วนทางด้านรัสเซียสำนักข่าว RT รายงานว่าประธานาธิบดีปูตินได้ลงนามในกฤษฎีกาเมื่อวานนี้อนุมัติให้มีการผ่อนคลายกฎข้อบังคับลดระยะเวลาเปิดโอกาสให้ชาวยูเครนที่อาศัยอยู่ในรัฐซาโปริเชียและเคอร์ซันสองภูมิภาคทางใต้ของยูเครนสมัครเป็นพลเมืองรัสเซียได้โดยใช้เวลา3 เดือนในการอนุมัติกฤษฎีกานี้มีการแก้ไขค่ะแล้วรัฐบาลท้องถิ่นที่รัฐชาโปลิเชียและเคอร์ซันนั้นเคยอยู่ภายใต้การสนับสนุนของรัสเซียคือยูเครนสองรัฐนี้มองว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียในอนาคตแล้วต้องการเป็นพลเมืองรัสเซียค่ะอันนี้ก็มาสมัครเป็นพลเมืองรัสเซียนะคะส่วนยูเครนค่ะวันนี้ดิมิทรีดูคูเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนค่ะก็ออกมาโจมตีนาโต้คุณนิ่งเฉยไม่ทำอะไรเลยไม่เห็นรัสเซียมาลุกลานเราและยกย่อง EU ว่า EU ซะอีกยังช่วยเหลือเรานะคะผู้นำทั่วโลกอันนี้ก็ไปกันที่อเมริกาผู้นำทั่วโลกประณามเหตุกราดยิงนักเรียนประถมในเท็กซัสค่ะเราตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะคุณเนี่ย คือส่งอาวุธไปให้กับเซเลนสกี้เยอะแยะมากมายหนุนเขามากมายเลยแต่ตัวคุณเองกลับไม่มีปัญญาเลยในการที่จะควบคุมการใช้อาวุธเพราะว่ามันเกิดเหตุกราดยิงมาเนี่ย 2-3 รอบในเวลา 2-3 อาทิตย์นี้แต่คราวนี้เศร้าสลดคือยิงในโรงเรียนประถมแล้วทั้งเด็กและครูเนี่ยเสียชีวิตจำนวนมากค่ะขณะเดียวกันเนี่ยนะคะคนที่ก่อเหตุกราดยิงที่โรงเรียนประถมร็อบในเมืองยูวันดีรัฐเท็กซัสอเมริกาเนี่ยคือซาวาดอร์ ลามอสเนี่ยอายุ 18 ปีได้ส่งข้อความไปหาเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอยู่ในเยอรมนีแจ้งความตั้งใจที่จะลงมือ CNN เห็นข้อความการพูดคุยของเด็กหญิงวัย 15 ปีที่อาศัยที่แฟรงก์เฟิร์ตบอกว่าเธอติดต่อกับมือปืนมาหลายอาทิตย์ข้อความที่ลามอสส่งให้เด็กหญิงคนนี้บ่นว่ายายเนี่ยกำลังโทรศัพท์คุยกับ AT&T เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์ของลามอสมันน่ารำคาญอีก6นาทีให้หลังเขาส่งข้อความว่าฉันเพิ่งยิงหัวยายฉันอีกไม่กี่วินาทีต่อมาเขาบอกว่าตอนนี้ฉันกำลังจะไปยิงที่โรงเรียนประถมข้อความครั้งสุดท้ายคือ 18:21 น.ตามเวลาในยุโรปหรือเท่ากับ 11:21 น.ในเท็กซัสค่ะผู้หญิงคนนี้คุยกับลามอสผ่านโซเชียลมีเดียส่งภาพวิดีโอคุยกันนะคะเด็กผู้หญิงคนนี้บอกว่าลามอสเคยถามเธอว่าชีวิตในเยอรมนีเป็นยังไงมีความสุขดีหรือไม่คือคุยกับเด็กผู้หญิงก่อนจะยิงยายแล้วหลังจากนั้นก็คุยกับเด็กผู้หญิงแล้วก็ไปยิงที่โรงเรียนประถมค่ะเอาละค่ะเรื่องปิดท้ายด้วยเรื่องฝีดาษลิงนะคะกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาบอกว่าลิงไทยเนี่ยยังไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคฝีดาษเพราะว่ายังไม่เคยพบการติดเชื้อมาก่อนแต่ก็ขอให้ระมัดระวังแล้วก็ล่าสุดค่ะเรื่องฝีดาษลิงเนี่ยนะคะ ทางสเปนสั่งซื้อวัคซีนป้องกันฝีดาษแล้วเอามาใช้หลังจากมีผู้ป่วยฝีดาษลิงในสเปนเนี่ยแตะ 55 ซึ่งรัฐบาลจะซื้อวัคซีนที่ชื่อว่าอิมวาเน็กซ์ซึ่งเป็นป้องกันโรคฝีดาษผลิตโดยบาวาเรียนของเดนมาร์กค่ะคือเรื่องของเรื่องคือสเปนป่วยเป็นฝีดาษลิงแล้ว55ราย51อยู่ในมาดริดส่วนใหญ่เกิดจากการไปใช้ห้องซาวน่าที่ถูกสั่งปิดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วบางคนติดมาเพราะว่าเดินทางมาจากอังกฤษส่วนอีก4รายเนี่ยไปที่หมู่เกาะคานารีซึ่งมี gay pride แล้วก็ติดกันมาจนทั้งตอนนี้สเปนตกใจมากก็เลยสั่งซื้อวัคซีนจากเดนมาร์กค่ะแต่เป็นวัคซีนฝีดาษนะคะเป็นวัคซีนฝีดาษนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่มีรายงานเรื่องอื่นๆทางบ้านเรายังไม่มีรายงานแต่ว่าคนก็กลัวลิงกันไปแล้วตอนนี้กระทรวงก็เลยออกมาบอกว่าอย่าเพิ่งกลัวเดี๋ยวจะทำให้ลิงนั้น เป็นผลกระทบไปตกอยู่กับลิงแทนทั้งหมดคือบ่าย 3 โมงค่ะหมดเวลาของเราแล้วนะคะเดี๋ยวติดตามคุณวรเทพต่อไปแล้วก็มาเจอกันอีกทีอาทิตย์หน้าพรุ่งนี้ไปศาลก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ